สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยอย่ามาเลียรองเท้าป๊าป๊า โอ้ยอ้วนไม่มาถือของช่วยป๊าป๊าเลยเว้ย อืม ใครจะถือของช่วยเนี่ย
อืมเดี๋ยวท่อท่อมันแดง
โอ้ย มันร้อนนะลูกอ่ะเอาไปให้ยายหน่อยครับผม ไปไปอย่าแย่งกันลูก เอาจะรวมพลังเหรอคูณสองเหรอลูกคูณสองเหรอครับแน่
แม่ว่าอย่าแย่งพี่
แม่นะเชื่อไปเองอ่ะป๊าป๊าแต่ป้าอ้วนอ่ะมันแย่งอ่ะโอ้ย แม่เดี๋ยวขึ้นได้แล้วป๊าป๊าเอ้ย
โอ้
โอ้ก็คาบไม่เป็นเหรอลูกโอ้ก็จะคาบแต่วิ่งไปกองทรายอย่างเดียวอะแม่นะเชื่อเอาไปให้ยายแม่นจะชูนนะได้วันนี้แม่นจะชูนแล้วเด้
แม่ทำทำเนี่ย
แม่นจะชูนนะได้วันนี้บอกว่ามันเฮ็ดห้อง เฮียนอุตสาทนุถนอม <laughs> บ่หอดดอกมือนี่ บ่หอดดอกมือนี่ แม่น่ะเสียไปให้ยายอยู่บักอ้วนกวนน่ะ แม่นต้องต้องลบแม่หน่อยนึงให้บักอ้วนน่ะ เอาไปให้แม่
ไหนอยาก
เอาให้ยายลูกอ่ะอ้อมนะอ้อมหลังตัวกันลูกรอเลี่ยนรออ๋อเอามาคืนให้ป๊าป๊าไม่ได้เอาไปให้ยาย ขอบคุณครับโอ้ยเอามาให้ป๊าป๊าเห็นนะบอกว่าให้ถือไปให้ยาย ไปให้ยาย
อายาย
อืมมาให้บ่อ้วนอยู่หั่นน่ะบ่อ้วนมันมันสิเอาอะต้องให้แม่อย่างเดียวเลยแม่ว่าเอาแม่แม่ แม่ว่าเอาเองเลยนะโอ้ย มันอร่อยอะ
แต่น้ำลายคือทะลุได้ยังเนี่ย
ทะลุทะลุลงไปหาซ่องหน่อยแล้วมั้ง แม่ของมาหมดยัง สวัสดีค่ะครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ โอเค ไป
บาดหมดไป
ใหญ่บัดอายุละ
เราไม่ดู แบบ
วิ่งไปทำไมโอ้พี่ตังไปไหนวะไม่ส่งเสียงดังเลยไม่ได้ยินเลยเนี่ย
หมดวันที่เท่าไหร่
ไม่รู้เลยว่าพี่ตังมีอยู่หรือเปล่า
หกมีนาวัน
พี่ตังสวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะยังไงท้องโชว์ยังอันน่ะ อันน่ะ เป็นหยังคือขั้นบัดนี้เบิ่งกันน่ะพี่ตังว่ามีพื้นมีขั้นเบิ่งกันน่ะลูก โอ้ย คนช่วยเนี่ย หืม หายยัง หายยังให้ดูท้องก่อน ให้ดูพุงก่อนลูกอุ้ย <laughs> หลังหลอกเนี่ยหลังหลอกแล้ว ขนขึ้นละขนเริ่มขึ้นละ อย่าจะมาไก่ตังเด้อ น้องใกล้นิดเดียวไม่เอาลูกไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นพี่ไม่ให้ใกล้พี่ไม่ให้ใกล้อย่ามาหือใส่พี่นี่แหละ
ตอนไหนก็ได้
เออน้องไม่ใกล้หรอกลูก นี่สิเฮ็ดให้น้องคือหลาย แม่นะว่าอยากไกลผู้ใดดอกมีแต่ผู้เป็นตาช่างก็แม่นนะ ใช่ไหมสวัสดีครับหรือยังสวัสดีค่ะยังลูกสวัสดีค่ะโอ้ย
มันโทรศัพท์ยายมัน
เออโทรศัพท์แม่มันโทร
อืม
ตัวอง
โทรเงินไม่อุ้ยโทรไม่ได้
คงไม่ได้หรอก
โอ้ก็แค่อยากคาบด้วยล่ะพี่แว่นก็ไม่คาบเลยพี่แว่นทำไมใจร้ายกับโอ้อย่างนี้ยังก็เดินนี่สิไปใส่
โทรได้
ดูสิทำไมหอมจังยายทำอะไรกินนะ อุ้ยยายทำอะไรกินนะแว่น แว่นนะหาหนูเหรอคะ โอ้โห
พ่อ แกอยากให้แจงให้อีก
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
เออ
เป็นตะแซ่บเถอะเนาะเอ้าพี่ตังอยู่ข้างบนทำไมพัดลมอยู่ข้างล่างกันลูก โอ้ย
นั่นน้ำหมาเนาะ
น้ำหมา <laughs> อ้าวยายสั่ง ต่างหากเหรอ
เออ
โอ้โห ยายสั่งน้ำให้หนูดูดิสามถังพอไหม
พอไว้ถึงอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ยพอ
ทั้งทั้งต้มทั้งอะไร อย่ามายุ่งของคนนะ
อย่ามายุ่งกับของคนนะยายบอก
สามถังสามร้อย
สามถังสามร้อย <laughs> ยายซื้อตังให้พร้อม <laughs> ตังก็กินน้ำสะอาดมากเลยอะตังนี่ เดี๋ยวแม่เช็ดหูให้เด้อ เอ๊ะทำไมวันนี้คันล่ะ มันแกล้งคันหรือเปล่าว่ามันยังไม่ได้กินข้าวนี่ มันแกล้งคันอยู่เรื่อยอะ โอ้ขอมือหน่อยครับกินโยเกิร์ตไหมครับ ไหน ยาถ่ายพยาธิเฉย ยาถ่ายพยาธิต้องกินหลังอาหาร อันนี้ต้องกินยาถ่ายพยาธิครบสามเดือนแล้วนะครับลูกครับ
หมดวันที่แปดเมษาบอกแปดมีนาบอก
พี่โอไปเล่นดินทรายมัน ดินเข้าตาน้ำตาไหลเลย เนาะ ดินเข้าตาน้ำตาไหลเลยบอกว่าอย่าไปนอนเยอะลูก กินไหม ยาถ่ายพยาธินะ คนละครึ่งนะลูกนะ ตามน้ำหนักเนาะ เดี๋ยวป้าผ่าให้มันต้องกินหลังอาหารปะ
กินข้าว
กินข้าวเสร็จค่อยกินนะ
ไม่กินก่อนเลย
เขากินตอนท้องว่างไม่ใช่ป่ะเฮ้ย
กินเลย
กินเลยเนาะ เดี๋ยวป้า ผ่าให้ก่อน นะ ท้องกับข้าวจุนพูนอยู่ ท้องกับข้าวจุนพูนจะขั้นยังวันนี้ มามารวมตัวกันหน่อยเร็ว มาใครจะกินขนมมาเร็ว แม่พี่แว่นมาก่อนเลยอ่ะพี่ตังอ่ะให้ให้ให้พี่แว่นก่อนนะ อ่ะ อ่ะแว่นขอมือค่ะ ฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ จุ๊บจุ๊บได้ จุ๊บโอเค ไม่เห็นหรอก <laughs> เอาไป กินยาถ่ายพยาธินะคะ ถ่ายพยาธิต้องกินให้หมดนะลูกห้ามคายออกมา โอ้โหหมดเกลี้ยงเก่งจังเลยเก่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ กินแล้วพี่แว่น
เออ รายงานเนี่ยยาถ่ายพยาธิ
ยาถ่ายพยาธิเด้อนี่ อ้าวรายงานอะไรนี่ มีคลิปอยู่ <laughs> พี่แว่นจะกินบ่อยจังลูกอ่ะให้พี่ตังบ้างให้พี่ตังยาถ่ายพยาธินะ อ่าพี่ตังกินแล้วหนูก็กินแล้วหนูจะไปแย่งพี่ไม่ได้ลูก ฮะ กินไปน้ำคูไปน้ำเอา เมื่อนี้มันเป็นจังไหนคือกวนเอื่อยแต่นอ อร่อยเลยแซ่บเลยวะลูก แซ่บแห้งอะตังมากแห้งอะ หอมแห้งเว้ยเว้ย อย่าออกมานะ โอเค เก่งมากมานี่มานี่มานี่เพื่อนน่ะ เฮ้ยอย่ากวนพี่สิลูก ห้ามกวนแม่ด้วยใครกินหมดก็คือหมดอ่ะแม่ดิก ดิกก็ดิ แม่ดิกอย่าพึ่งแม่ดิกกินยากกว่าเพื่อนโอ้นั่งลงก่อนครับลูก เอา ไอ้อ้วนมันไม่ใช่ยา มันเป็นวิตามิน ไปล่ะ พี่แว่นจะกินแทนได้ไหม แม่ดิก แม่ดิกอ่ะ พี่แว่นจะกินแทนนะลูก พี่แว่นอย่ามากวนพี่ป้องเหน่งแล้วเจ้นี่ เอา เอาลืมคนละเม็ดนี่ว่ะเอออย่ามากินของแม่ จะกินหมดทุกอย่างไม่ได้นะ กินเร็วๆกินลูกมันคือขนม มันคือขนมเนี่ย เฮ้ยพี่แว่นกินไม่ได้
เอายัดเข้าปากเลย
มา
ไม่ไปกินคนเดียวหมด
อ่ะ ฝากมา ฝากนี้มา
วันที่แปดพฤษภา
แม่ดิกมานี่
พี่ที่โอ้กินยัง
พี่โอยังไม่กินเลย
อืมก็ยังมาอืม
มันคิดว่าเป็นยาเรียบร้อย มันคือวิตามินถ่ายพยาธิ
เข้ายัง
หมดแล้วค่ะ
เอาพี่โอ้มากินเลย
พี่เอามากินเลย โอ้นี่ไงครับ ของแซ่บไหมนี่ขอมือครับ กินไหมครับครับก็กินนะกินจริงนะ
นี่
ห้ามหลอก
ตัวยาวไปไหม
ต้องกินนั่น
แฟนผม
เฮ้อ
เอาไปกินยัดอย่างเดียวนะ
เอา
สกปรกแล้ว
ไม่มันกินอยู่มันแกล้งเฉย